สวัสดีค่ะ แพรวค่ะ นางสาวรัฐพรสุขพันธ์ค่ะ อายุ สิบเจ็ด ปี มาเป็นตัวแทนจากภาคเหนือค่ะ ก็มั่นใจพอสมควรค่ะ ก็ค่อนข้างพร้อมอยู่ แต่ก็ไม่รู้ว่าพอเข้าไปข้างในแล้วแบบว่าจะพร้อมขนาดไหนเหมือนกันค่ะ ก็ออกกำลังกายค่ะ แบบว่าฟิตฟิตมากขึ้นกว่าเดิมนิดนึง แล้วก็ ฝึกวอร์มเสียง ฝึกอะไรที่มันแบบว่าเป็นการพัฒนาเสียงทำให้แบบว่ามันมั่นคงขึ้นนะคะ ให้มันคงที่ ใช่ค่ะ ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่อาจหาคำคำไหนมาเพื่ออธิบาย ไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุขหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจ ก็เหนือคำอื่นใดในโลกนี้
อยากเนื้อหัวใจเป็นเสือ ใครมันเป็นโจรก็เล่นงานฉันข้างหลัง ไม่ไหวแล้วฉันควรจะถอยไกลๆคงเอาไว้แล้วสั่งหลอกลวงเจออีกแล้วอีกทีหนึ่งก็จากก็ไปถึงตัวเธอเอ่ยถึงตัวเธอเธอเอ่ยโอ้ย เสียบอกเธอเวลา ต้องทิ้งไม่กลัวช้าไม่กลัวอย่ามาจำไว้เลย In bed, but it feels just a little bit bigger now. Our song on the radio, but it just sounds the same. When our friends talk about you, all of that is still it now. 'Cause my heart breaks a little when I hear your name, and all just sounds like ooh, ooh. ทำอะไรเช่นนี้ รักคนมีเจ้าของ ยามเธอแนบประคองใจอยากมาแต่ตาคอยมอง ทั้งที่จ้องแล้ว ต้องหม่นใจ ขอบคุณค่ะ
รุ่นพี่ เอ เอฟ ก็เป็นพี่ซานิค่ะ พี่ซานิ เพราะว่าแบบว่าพี่เขาแบบ ร้องเพลงเก่งค่ะ ร้องเพลงเก่งมาก แล้วแบบว่าเดี๋ยวนี้พี่เขาหุ่นดีเนาะ แบบอยากหุ่นดีเหมือนพี่เขาอะไรอย่างงี้ค่ะ อยากเรียนคลาสแดนค่ะ เพราะว่าหนูเต้นไม่เก่งเลย แบบไม่เก่งเลยจริงๆ ค่ะ อยากจะอยากเต้นเป็นค่ะ แล้วก็อยากพัฒนาตัวเองให้มากกว่านี้ คงเป็นแบบว่าความซื่อๆของหนูอะค่ะ คือหนูแบบ จะช้านิดนึง แล้วก็จะ ไม่ค่อยเข้าใจอะไรยากอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แบบซื่อ ก็เลยคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นอะไรที่ น่าจะ ไงอะค่ะเป็นเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องที่ดี แต่มันก็คงเป็นอะไรที่เป็นเอกลักษณ์สำหรับหนูค่ะ ค่ะ ก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามชมพวกเรานะคะ AF สิบสอง ค่ะ มาดูกันว่าใครจะได้เป็น สิบสอง ตัวจริง สิบสอง นักล่าฝันที่จะได้เข้าไปอยู่ในบ้าน ฝากติดตามชมด้วยนะคะ